ซึ่งเราก็ ควรจะเลือกคนเก่ง ไม่ว่าเขตไหนใครจะได้รับเลือกตั้ง
ก็ถือว่าเป็นตัวแทนของพรรคการเมือง เป็นตัวแทน ของพรรคการเมืองนั่นแหละแต่ต้องเป็นสส
จะเป็นการสมัครแบบบัญชีรายชื่อหรือการสมัคร หลังจากนั้นค่ะช่วงที่2ค่ะ ผู้สมัคร จับสลักคำถามค่ะแล้วก็แสดงวิสัยทัศน์
ท่านจับ ใช่ครับ
ในค
ตอนนี้กองเชียร์ต่างๆก็เช่นเดียวกันนะครับเราไม่ก้าวร้าว
ค่ะซึ่งในวันนี้ค่ะมีผู้สมัครจากพรรคการเมืองทั้ง 14 พรรคนะคะสะดวกมาประมาณ10
มหาวิทยาลัยราชภัฏนักศึกษานะครับทุกท่านนะครับ วันนี้ กกต.มาในนามของ ผู้สังเกตการณ์ และเป็นกรรมการตัวกลางนะครับเป็นคนกลางนะครับ ท่านผู้บริการการเลือกตั้งติดภารกิจหลายอย่างนะครับ ตัวจังหวัดชัยภูมิครับเป็นผู้มา ภารกิจของนักการเมืองจะลุล่วงไปได้ต้องมีกกต.ฝั่งหรือฝ่ายนะครับ ล่วงหน้าครับ บุคคลที่จะเป็นตัวแทนต้องเป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบดีสามารถตอบคำถามและแก้ เป็นการเลือกตั้งทับซ้อนหลายอย่างครับ พร้อมกันนะ การหาเสียงอยู่ดีๆนะ
รัฐธรรมนูญหรือไม่เพราะมีผลระยะยาวนะคะ
สองคือบัตรเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อเลือกได้ไม่เกินหนึ่งพรรคการเมืองครับกาหมายเลขหรือไม่เห็นด้วยเท่านั้นครับ
ค่ะและในการแสดงวิสัยทัศน์วันนี้จำนวน10พรรคค่ะและเราก็ได้แบ่งกลุ่มนะคะเป็น รอบละ5พรรคการเมืองนะคะ
เขตเลือกตั้งที่1ครับ ท่านที่4นายอัครแสนคีรีโลวีระจากพรรคกล้าธรรมเขต7ครับ ท่านที่5ท่านสุดท้ายในรอบแรกครับ นายอนุชาเจริญรัตน์จากพรรคก้าวอิสระเขตเลือกตั้งที่1ครับ ขอบคุณผู้สมัครเสียงปรบมือนะครับ อีกไม่กี่อึดใจแล้ว
และผู้สมัครทุกท่านน่าจะพร้อมแล้วนะคะถ้าอย่างนั้นค่ะเราจะขออนุญาตนะคะเรียนเชิญท่านแรกนะคะท ที่เราได้จับสลากกันไว้แล้ว เรียนเชิญค่ะ
ครับ เรียนนะครับท่าน พงศรนะครับ คณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดชัยภูมิ ทุกท่านนะครับ แล้วก็ คณะครูคณะนักศึกษา ประชาชนผู้ เขต 5นะครับอำเภอเกษตรสมบูรณ์อำเภอคอนสารนะครับ ครับวันนี้ พันธกิจการเมืองโปร่งใส บ้านเมืองปลอดภัย คนไทยอยู่ดีกินดีนะครับอันนี้คือ ตามนโยบายของพรรคนะครับ แล้วก็จะมีอนาคตลูกหลานเรียนฟรีจนจบปริญญาตรี มีอะไรบ้างเราก็มาดูกันนะครับก็คือบาทของฐานราก กู้ชีพ SME แก้หนี้ธกสนะฮะเกษตรกร
ที่ท่วมบ้านเราส่วนใหญ่เนื่องจากไม่มีทางไปลงแม่น้ำชี เราก็ทำทางให้น้ำไปนั่นคือขุดคลอง ลอกคลองขุดคลองน้องประชาชนนานเกินไปนั่นคือ สิ่งหนึ่งที่อยากทำ นะครับ
นะครับแรงงานนอกอาชีพนะครับแรงงานอิสระนะครับอยากจะให้กลุ่มคนแรงงานอิสระ
โอ้โหกำลังมันเลยนะ
ค่ะซึ่งได้พรรคละ 3 นาทีนะคะ และเดี๋ยวสักครู่ค่ะเราจะมีการ แรนดอมนะคะ